ครับเพื่อนๆครับ มีผีอีกตัวที่น่ากลัวนะผมจะเล่าให้ฟัง นั่นเขาเรียกว่า ผีพนันนะ ผีพนันนี่อันตรายนะครับ เพราะว่า ถ้าสิงใครเนี่ยอยู่นานเหมือนกันนะผีพนันนี่ ผมก็เห็นหลายคนแล้วนะวันนี้วันนี้ก็ดูข่าวก็ มีครอบครัวหนึ่งเหมือนกันครับ ติดการพนันแล้วก็ แล้วก็ น่าจะประสบปัญหาอะไรสักอย่างนะเหมือนกัน อาจจะเป็นหนี้เขาเยอะนะ อาจจะต้องเอาคล้ายๆว่าเอาที่ดินเอาบ้านอะไรไปจำนองประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะน่าจะมีเยอะนะ แขวนคอตายครับนะ ผมจำไม่ได้แล้วจังหวัดอะไรแต่ว่าคนเป็นคน คนก็อายุไม่เยอะทีนะรู้สึกว่าจะประมาณสามสิบสองปีนะ แขวนคอตายด้วยเชือก ลูกกับเมียก็มามาร้องโอ้น่าสงสาร น่ากลัวครับผีพนันนี่นะ ก็ต้อง แสดงความเสียใจด้วยนะกับกับครอบครัวน้องเขาแต่ว่า อยากให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างว่า ผีพนันนี่มันมันร้ายกว่าผีที่มาหลอกเรา ที่เราว่าผีหลอกผีหลอกผีพนันนี่น่ากลัวกว่าครับนะ แล้วคนติดการพนันนี่มันก็ มันก็เรียกว่า มันเป็นนิสัยที่ไม่ยอมอะคือ คือว่าจะมีความอยาก อยากเอาชนะ อยากจะเล่นให้ได้อะนะติด การพนันมันก็มีมีเยอะนะมีหลายรูปแบบนะ เดี๋ยวนี้นะ มันจะเป็นการเล่นการพนัน บนโลกออนไลน์ หรือว่าการมีบ่อน ตามกลางถนนเยอะแยะนะ ก็ ไม่รู้จะแก้ยังไงนะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ ไม่เอาจริงเอาจังสักทีนะแต่ว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เอาจริงเอาจังผมว่า มันก็ทำได้นะแต่ว่า ไม่รู้มีเส้นอะไรมาบังตาบังเลยนะทำไมมองทำให้มันมัน มันไม่หมดไปจากเมืองไทยสักทีนะเรื่องการพนันนะ เพราะว่า บ่อนมันก็มีเยอะอยู่นะ ก็อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยกวดขันแล้วกันนะนะเพราะว่า จริง ๆแล้ว ผมว่า คนพวกนี้ถ้าถ้าระบบนี้มันไม่มีในเมืองไทย ผมว่ามันก็สวยงามนะคนไม่คนไม่ได้การพนันนี่มันก็ ก็จะไม่ ไม่ติดกันนะติดการพนันนี่ ไปไม่ไปไม่รอด ก็เรียกว่าเวียนว่ายนะโอเคนะครับ ช่วยช่วยด้วยครับผีพนันมันน่ากลัว